ครับ สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าๆ นะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมง 10 นาทีนะครับ 7 โมงเช้านะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกครับ นะครับ เมื่อคืนฝนก็ตก วันนี้พามาเบิ่งต้นทุเรียนครับ สองต้นนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ฝนตกเมื่อคืนก็เพิ่นก็เลยสดชื่นนะครับ ต้นเนี้ยต้นแรกนะครับ ที่ซื้อมาปลูกนะ ซื้อมาก็ขนาดต้นสูงส่ำนี้เลยครับ แล้วก็เอามาลงเข่งครับ ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งนะฮะ เพิ่งลงเข่งนะฮะ ได้ 4-5 มื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดจากนั้นก็เป็นต้นมังคุดนะครับ ต้นมังคุดก็ซื้อมาพร้อมๆ กันนะฮะ มังคุดซื้อมาก่อนแล้วก็ซื้อตัวนี้มานะฮะ ก็ใส่ปุ๋ยนะฮะ ใส่ปุ๋ย พอดีมื้อวานใส่ปุ๋ยไว้นะฮะ ทั้งสามต้นเลยนะครับ ปุ๋ยตราปลานิลทองนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่เองนะครับ นะ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ซื้อในงานนะครับ ไปซื้อต้นไม้ก็เลยซื้อมาพร้อมนะครับ ถ้ามันดีก็สิขอค่าโฆษณานำปุ๋ยปลานิลทองเพิ่นแหล้ว <laughs> นะครับ โอ้ ฝนตกครับเมื่อคืนนี่นะครับ ก็มีใบหลุดร่วงอีกฮะ นิดนึงนะ เพราะว่าผมใส่เข่งไปแล้วจักได้ 2-3 อาทิตย์แล้วผมก็ยกขึ้น เพราะว่าได้ใส่ปูนขาวแล้วก็ไปเบิ่งรากคดครับ ปลูกลงไปแล้วจั่งไปเบิ่ง เห็นคลิปวิดีโอว่าต้องเบิ่งรากคดพร้อมฮะ ถ้ามีรากคดก็ตัดออกนะ ผมก็เลยเอายกขึ้นมานะครับ ซอยกันยกสองสามคนแล้วมาคอยเบิ่งว่ามีรากคดบ่ ถ้ามีก็ตัดออกนะ ก็ใส่ปูนขาวลงไปพร้อมนะฮะ เอ้ย ปูนเปลือกหอยนะ ปูนเปลือกหอยลงไปพร้อม แล้วก็ใส่ปลูกเข้าไปใหม่รอบสองนะครับ ลองปลูกเบิ่งครับ นะฮะ สองต้นนี่ก็เพียงพอแล้วมั้ง <laughs> กินกันเองนะครับ ถ้าเหลือก็นั่นพร้อมก็กินกันเองกับให้ญาติพี่น้องพร้อมนะครับ ก็สิคงสิบ่เหลือพอได้ขายหรอกมั้ง <laughs> นะครับ อย่างอื่นผลไม้อย่างอื่นซื้อกินได้ครับ <laughs> แต่ทุเรียนนี่ก็ซื้อกินอยู่ครับ แต่กินแบบบ่เต็มที่ กินแบบบ่จุใจนะครับ มันก็ต้อง เพราะว่ามันแพงเนาะ ราคาที่รู้ๆ กันมันแพงนะครับ ทีนี้ก็ต้องปลูกเองแล้วล่ะ มันจั่งสิได้กินแบบจุใจนะครับ ลองเบิ่ง มันสิได้กินบ่ <laughs> นะครับ อีกสัก 3 4 5 ปีพู้นละ เบิ่งมีออกลูกบ่นะครับ โอ้ย น้ำเขื่อนลำปาวก็บ่ปล่อยน้ำคลองมาจักเทื่อนะครับ ข้าวก็สิตายนะครับ จักเป็นจั่งใด เพิ่นยังเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะครับเนาะ นี่ก็อาศัยน้ำฝนน้ำฟ้านะครับ ข้าวพ่อใหญ่กอดก็เพิ่งมีน้ำนะครับ ลาวก็สิสูบน้ำเปล่าใส่ สูบก็บ่ได้นะครับ มันอยู่สูงนะครับ น้ำคลองก็บ่ปล่อยมาจักเทื่อ เพิ่งปล่อยมาครับ เมื่อ 2 มื้อที่แล้วนี่ คืออยู่เคิ่งคลองอยู่นี่ฮะ มันก็บ่ได้คือเก่า แต่มันก็ต้องสูบขึ้นจากคลองลงไปใส่นาคือเก่านะครับ ปล่อยก็ปล่อยจั่งใดแล้วนะฮะ เพิ่นบริหารจั่งใดแล้วนะฮะ ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเพิ่นก็ยังปล่อยอยู่นะครับเนาะ อันว่าย้าน อันนั้นก็คือบ่บริหาร ถ้าเกิดย้านว่าบ่กล้าปล่อย ย้านฝนปีนี้บ่ดีครับ ย้านอยากกักเก็บน้ำไว้ ก็คือบริหาร บ่บริหารนะครับ ส่วนท้ายปี <laughs> ย้านน้ำเหลือหลายก็ปล่อยนะครับ ข้าวสิเกี่ยวอยู่แล้ว ข้าวนาปีสิเกี่ยวอยู่แล้วก็ยังปล่อยมา ปล่อยถิ่มปล่อยนั่นไป โอ้ย จั่งใดล่ะ ยามสิใช้อีหลีก็ เนี่ย จั่งคือช่วงนี้ฮะ เดือนกรกฎาแล้วครับเนี่ย เดือนกรกฎาแล้วยัง ชาวนายังบ่ได้ใช้น้ำคลองอยู่นะฮะ พอปลายปีก็ปล่อยถิ่มปล่อยปละไป ก็เสียดายน้ำนะครับเนาะ ไอ้ก้อง ไอ้ก้องครับ ไอ้ก้องนั่นนะ ก้องก็มานาเด้ครับ เนี่ย โอ้ ก้องก็มานานะครับ มาแต่มื้อเช้านี่ ก้องเอ้ย บ๊ายบาย ก้องบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ยกบ๊ายบายนะครับ มานามื้อเช้านี่ครับ บ่มีผู้ใดอยู่บ้านก็เลยเอามานำนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนเที่ยง เดี๋ยวแม่ก็กลับมาจากขอนแก่นแล้วก็มารับเอานะครับ มื้อนี้แม่ไปขอนแก่นไปแต่เช้าแล้วครับ ไปกับพี่สาวนะครับ เดี๋ยวแวะ ขากลับก็มาแวะเอา เที่ยง เอาเจ้าก้องกลับเข้าไปบ้านพร้อมนะครับ ผ่าตัดก็แผลก็แห้งแล้วครับ แผลก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังปิดไว้อยู่ ย้านแมงวันตอมนะครับ ก็ปิดผ้าก๊อซไว้อยู่ครับ เนี่ย ต้นขี้เหล็กนะ ผักขี้เหล็กที่ปลูกไว้ ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ครับ เบิ่ง เดี๋ยวสิได้เก็บขายแล้วครับ เก็บต้มขายแล้ว ผักขี้เหล็กนะครับ ผมกะว่าสิปลูกให้มันเต็มที่แล้ว มันปลูกได้ส่ำนี้แหละ <laughs> จักต้นเนี่ย 20 กว่าต้น ถึง 30 ต้น ว่าสิหาปลูก สิหามาปลูกเพิ่มอีกอยู่ครับ จัก 20 ต้นนะฮะ เพาะพันธุ์เมล็ดเองครับ บ่ได้ไปซื้อต้นมาดอก เพาะพันธุ์เมล็ดเองนะครับ เพาะมันก็เกิดบ่ค่อยดีนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปหากล้องกันในกล้องฮ้อง แล้วไอ้กล้องอยากไปเล่นนำไอ้กา ไอ้กาแล่นไปพุ้นอยู่พุ้นครับ เฝ้าน้องถุงเงินฮะ น้องถุงกับควายเนาะครับเนาะ น้องถุงเงินไปเล่นน้ำอยู่พุ้น กาก็ลงไปแต่มื้อเช้านี่ บ่มาหากาจักเทื่อนะครับ อันนี้ผูกไว้นะครับ ให้นอนอยู่สาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิแล่นลงไปเล่นสิ่งขี้ตมนะฮะ เล่นสิ่งสกปรกนะครับ ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ นะครับ ผูกไว้นะครับ บ่ให้ไปเล่นดินนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ